วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหนึ่งที่มีหลายคนสงสัยและสนใจมากตอนที่ไป training นะครับ ก็คือเรื่อง Delay Time System Delay หรือ propagation Time นะครับ สวัสดีครับ ผมเกิ้ลจาก Sonos Libra นะครับ ในโปรแกรม Smaart นี่นะครับ เวลาเราทำ Transfer Function มันก็เหมือนกับการเอาสัญญาณ 2 สัญญาณเอามาเทียบกันนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบและให้ได้ phase ออกมาแล้วก็ magnitude ออกมานะครับ ทีนี้การที่จะวัดให้ transfer function มันถูกต้อง มันก็ต้องมีการเทียบเวลาให้มันตรงกันด้วยเพื่อที่จะได้ทราบเป็น reference ไว้นะครับ ดูอย่างตัวนี้ผมลองให้ 2 สัญญาณนะครับ สมมติว่าเป็นสัญญาณ signal และ reference นะครับ ถ้ามันมาเท่ากัน ถ้าอย่างที่เห็นอยู่นี้ผมจะไม่ไปแตะที่ delay ของตัว Smaart นะครับ เราก็จะเห็น phase มาตรงกัน magnitude มาเหมือนเดิม เพราะไม่มีการเปลี่ยนแปลง magnitude นะครับ แล้วก็ impulse response ก็จะมาที่ตรงศูนย์พอดี แสดงว่ามาพร้อมกันพอดีนะครับ ทีนี้ผมลองใส่ delay เข้าไปในตัว signal นะครับ ตรงนี้ สมมติว่าใส่ไป 2 millisec นะครับ จะเห็นได้ว่ากราฟ phase ที่ได้นะครับ ก็จะเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ก็จะโค้งลงทางด้านลบนะครับ ก็จะเห็นดังนี้นะครับ ยิ่งเราเพิ่ม delay หมายถึงว่ายิ่งมีการล่าช้าของการวัดมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ความชันของกราฟก็จะยิ่งมากขึ้น เห็นไหมครับ ก็จะเกิดการตกลงยิ่งแบบชันมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ทีนี้ในทางกลับกัน ถ้าเราสมมุติว่าการวัดของเรานั้นน่ะมันมาเร็วกว่า แล้วเราไป delay สัญญาณ reference นะครับ สมมติว่าผมเอา delay ตัวนี้ออก แล้วก็ไปลองใส่ delay ที่สัญญาณ reference นะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือกราฟ phase ของเรานั้นก็จะเปลี่ยนแปลงเอียงขึ้นทางด้านบวกนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้เหมือนกันยิ่ง delay มากเท่าไหร่ ความชันด้านนี้ก็ยิ่งจะมากขึ้นนะครับ นั่นแปลว่าสัญญาณที่เราวัดมันมาเร็วกว่า พอจะเริ่มเห็นเป็นแนวทางที่นำปรับไปใช้แล้วใช่ไหมครับ แล้วเกิดคนที่เคยไป alignment system เนี่ยจะเห็นได้ว่าอย่างตรงนี้นะครับ มันก็แปลว่าสัญญาณที่เราเอามาเทียบกัน transfer function นั้นน่ะสัญญาณหนึ่งมันเร็วกว่า คือยิ่งอยู่ในแนวนี้แล้วโค้งขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆใช่ไหมครับ เราก็เลยต้อง delay มันมาเรื่อยๆ เพื่อให้เทียบกับตัวสัญญาณที่เราต้องการทำการ alignment หรือจะเป็น sub หรือ top อะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมที่ยังไม่เข้าใจสามารถสอบถามมาได้ทาง Sonos Libra นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน ขอบคุณครับ